สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับช่อง NATCHA15 ทาโร่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีธนูในปักหลังของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ปักหลังของเดือนพฤศจิกายนก็นับตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกาถึงวันที่ 30 พฤศจิกานะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยนะคะ ก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถือว่ามาฟังเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ ขอทราบความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีธนูในปักหลังของเดือนพฤศจิกายนหน่อยค่ะไพ่ใบแรก The Tower โอ้เหมือนชาวธนูอาจจะเจอความผิดหวังเนาะ หรืออาจจะเป็นการจบความสัมพันธ์ออกมา The Fool เหมือนความสัมพันธ์นี้จบไปแล้วนะคะ หรืออาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับคนใดคนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณเนาะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณนะคะ ที่ได้รู้ความจริงบางอย่าง หรือความจริงบางอย่างมันเหมือนมันแตกออกมา เรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้มันถูกแตกออกมาโดยกระทันหันเนาะ The Tower การพังทลายของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ หรือความรู้สึกก็ได้นะคะ เหมือนอยู่ๆมันโผล่แตกออกมานะคะ The Fool เหมือนกับว่าณสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ เหมือนหลังจากเหตุการณ์ที่ The Tower ขึ้นมา คุณกลายเป็น The Fool เหมือนไม่อยากผูกมัด ไม่อยากยึดติดกับอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วอะ เหมือนปล่อยตัวเองออกไปตามอารมณ์ไปตามเหตุการณ์นั้นเลยนะคะ ไม่อยากจะยึดติด ไม่อยากจะผูกมัดกับใครอีกแล้วนะคะ The Fool นั่งอยู่ริมหน้าผาก็ไม่กลัวนะคะ ได้แต่นั่งมองดอกกุหลาบกับขนนก พร้อมกับกระเป๋าหนึ่งใบที่จะออกไปเผชิญกับโลกกว้างนะคะ Queen of Pentacles เหมือนการตัดสินใจครั้งนี้ หลังจากจบกับใครบางคนนะคุณกลายเป็น Queen of Pentacles คือคุณมีความมั่นคงในความรู้สึก คุณคิดว่าการตัดสินใจของคุณครั้งนี้เด็ดขาดแล้ว คุณพร้อมที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนคุณได้รับรู้อะไรความจริงบางอย่างนะคะ The Hierophant มันเหมือนว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ เหมือนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วย หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่ขอร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยนะคะ ความสัมพันธ์ในอดีต มันเหมือนว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะคะ แต่มันอาจจะเกิดเรื่องเหตุการณ์บางอย่างเนาะ ปุบปับกระทันหัน หรือคุณได้รับรู้อะไรบางอย่าง หรือได้รับรู้ข่าวสารบางอย่างนะคะ ที่เข้ามา หรืออาจจะได้รับรู้ความจริงบางอย่างที่ถูกปิดบังซ่อนเร้นไว้ โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเป็นตัวช่วยที่แบบทำให้คุณรู้ หรือคุณอาจจะมีเซนส์บางอย่างที่รับรู้ถึงเหตุการณ์นั้น มันเลยทำให้คุณเลือกที่จะจบ เลือกที่จะพัง แล้วเดินออกมาจากความรู้สัมพันธ์อันนั้นนะคะ The Chariot ณตอนนี้ตัวคุณเองอะค่ะ เหมือน อยากจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ The Fool มาพร้อมกับ The Chariot มันเป็นการเดินทางทั้งคู่นะคะ The Chariot ก็คือการเดินทาง The Fool ก็เป็นการแบบ เหมือนทิ้งสิ่งไม่ดีบางอย่างเอาไว้ข้างหลัง แล้วพร้อมที่จะไปเผชิญกับโลกกว้างนะคะ The Chariot คุณมีความมั่นใจในการตัดสินใจครั้งนี้พร้อมที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ด้วยความมั่นใจ อะไรที่ไม่ดีเนี่ยคุณเหมือนตัดใจตัดจบได้เลยนะคะ ในปักนี้ อะไรที่มันคาราคาซังอะนะคะ เหมือนในปักเนี้ยคุณจะได้รับรู้ข่าวสารหรือได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง แล้วทำให้คุณเลือกที่จะเดินออกมาในความสัมพันธ์นะคะ10ถ้วยในความสัมพันธ์นี้เนาะบอกได้เลยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นฝั่งคุณหรืออาจจะเป็นฝั่งเขาเนาะ มี ครอบครัวอยู่แล้ว เพราะว่า10ถ้วยขึ้นมาในสถานะของปัญหา1ใน2คนหรือไม่คุณกับเขาอะค่ะ น่าจะมี ครอบครัวอยู่แล้วดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะเป็น รักสามเศร้าเนาะที่คุณได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขา หรือเขาตลอดที่ผ่านมาที่คบกันเนี่ยเขาอาจจะโกหกคุณก็ได้นะคะ ว่าเขาไม่มีใคร สุดท้ายแล้วอ่ะเหมือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนทำให้คุณรู้นะคะ ได้รู้ความจริงทำให้คุณตัดสินใจเลือกที่จะจบความสัมพันธ์นี้10เหรียญ10เหรียญ ถึงแม้ว่าคุณจะรับรู้เนาะคือลึกๆแล้วอ่ะคุณก็อยากมีเขาอยู่ในชีวิตยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิต แต่ด้วยเหมือน คุณ ไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์นี้อีกแล้วนะคะ ทั้งที่คุณก็แบบ เหมือนอดีตที่ผ่านมาคุณมั่นใจในตัวเขามากคิดว่าจะสร้างครอบครัวด้วยกันจะอยู่ด้วยกันจะมีแบบมีลูกด้วยกันด้วยซ้ำไปอะนะคะ แต่ด้วยเมื่อคุณรู้ความจริงว่าเขามีใคร บางคนอยู่ในชีวิตแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าคุณก็พร้อมที่จะถอยออกมามั่นใจมากในการเดินออกมาของคุณนะคะ4เหรียญ ถ้าเป็นตัวคุณหรือตัวเขาแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเขานะคะ ที่อยากเก็บคุณไว้ทั้งสองคนนะคะเหมือนเขาตัดสินใจเลือกไม่ได้เขาเหมือนพยายามที่จะเก็บคุณไว้แต่ นั่นแหละค่ะคือคุณน่าจะไม่ยอมตกอยู่ในสถานการณ์นี้คุณเลือกที่จะเดินออกมา The Chariot มันเป็นการเดินออกมาจากความสัมพันธ์หรือ เป็นการเดินทางออกไปอะนะคะ และจบด้วย Six of Cups การตัดสินใจของคุณถึงแม้ว่าคุณคิดว่ามันเป็นที่สุดของ ปัญหาอยากจบปัญหาครั้งนี้แล้วแต่ Six of Cups ออกมาสุดท้ายปลายทางของเหตุการณ์นี้ค่ะ คุณกับเขาก็จะได้หวนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนว่า อาจจะเป็นการจบเพื่อกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะ อาจจะเป็นตัวเขาที่ ไปจบกับคนของเขาอะนะคะ แล้วก็หวนกลับมาหาคุณขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งเหมือนเขาขาดคุณไม่ได้4เหรียญ เขาอยากเก็บคุณไว้อยากมีคุณอยู่ในชีวิตและ Six of Cups มันออกมาบอกว่า ถึงแม้คุณเลิกกันไปแล้วอะค่ะ สุดท้ายแล้วอะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็จะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เหมือนลึกๆแล้วอะคุณก็ตัดเขาไม่ขาด มีความมั่นใจในการเดินออกมานะคะ ลึกๆแล้วอะอาจจะเป็นตัวคุณที่ยื่นข้อเสนอให้เขาว่าถ้าเขามีคุณก็ต้องไม่มีทางนั้นนะคะ แต่ดูเหมือนสุดท้ายปลายทางเขาน่าจะกลับมาเลือกคุณ หรือการกลับมาของเขาอาจจะยังไม่ชัดเจนต้องดูกันต่ออีกนิดนึงนะคะ อนาคตตัวเขาจะเป็นอย่างไรบ้างคะ อนาคตตัวเขาในชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ โอ้ย อนาคตตัวเขาในความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ อัศวินถือดาบ The Lover และ สามดาบ คือเขาอยากจะแสดงออกให้คุณเห็นนะคะว่าเขาจริงใจกับคุณมากแค่ไหน The Lover ออกมายืนยันนะคะว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะมันก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่เขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างเนาะ อย่างที่บอกค่ะ มันอาจจะดูเหมือนเป็นรักสามเศร้านะคะ สามดาบออกมาว่าเหมือนตัวเขาอะถึงแม้คุณจะยื่นข้อเสนออะไรก็ตามให้เขาหรือให้เขาตัดสินใจก็ตาม แต่ดูเหมือนตัวเขาเอง หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ในสถานการณ์ครั้งนี้นะคะ อยากจะตัดสินใจนะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนเลือกไม่ได้ อาจจะเป็นตัวเขาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งขอปรับปรุงตัวเอง ใจลึกๆคุณก็อยากให้โอกาสเขานะคะ ยังอยากจะมอบโอกาสให้เขาอีกครั้งหนึ่ง คือ มันเหมือนเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่วนลูปเดิมๆนะคะ ที่ยังตัดกันไม่ขาด คุณเลือกที่จะเดินออกมา แต่พอคุณออกมาเขาก็มาตามง้อตามงอน ขอให้คุณกลับมา มันมีการหวนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วห่างกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ เดี๋ยวมันจะมีการหวนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่ากลับมาแล้วสถานการณ์มันก็ยังจะเหมือนเดิมอะค่ะ ยังเลือกไม่ได้ ยังไม่จบอะนะคะ มันยังต้องวนลูปไปแบบนี้อีกสักพักหนึ่งอะนะคะ อนาคตตัวคุณในความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะ The Sun The High Priestess และ 5 ไม้เท้า ในสถานการณ์นี้ดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะค่ะอาจจะต้องต่อสู้กับจิตใจตัวเองเหมือนสู้กับใจตัวเองเนาะคือ เหมือนใจหนึ่งอะรักเขาแต่ถ้าคุณรักเขาอะถ้าเขายังเลือกไม่ได้อะค่ะ The High Priestess ออกมาคุณอาจจะต้องอยู่ในเงามืดแบบนี้ไปตลอดหรือ ถ้าเขาทำได้จริงอะค่ะเขาก็จะกลับมาเลือกคุณและคุณจะกลายเป็น The Sun ให้กับเขา แต่ถ้า เขายังไม่สามารถเลือกได้ค่ะในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณก็จะยังตกอยู่ในความสัมพันธ์ อยู่ในเงามืดยังไม่ชัดเจนหรือเขาอาจจะคบคุณแบบไม่เปิดเผยนะคะ อาจจะต้องรอหรืออาจจะต้องเป็นคุณเองที่ตัดสินใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เหมือนตอนนี้มีทางเลือกให้คุณสองทางคือหนึ่งเลย เลือกทางที่ตัวเองมีความสุขก็อาจจะอยู่ในเงามืด แต่ถ้าเลือก เจ็บแต่จบคุณจะกลายเป็นเดอะซันขึ้นมาทันทีจะกลายเป็นผู้หญิงที่มี ความเพียบพร้อมรู้สึก ภูมิใจในตัวเองเนาะแล้วก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แต่ กว่าจะไปถึงจุดนั้นนะคะมันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเพราะไพ่มันออกมาณตอนนี้ในปักหลังเนี้ยค่ะ คุณสองคนจะมีการหวนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งก่อนแล้วถึงจะค่อยๆเคลียร์ปัญหาเนาะ ยังไม่สามารถแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันจบความสัมพันธ์นี้ลงได้ตอนนี้จบจริงแต่ว่าเดี๋ยวมันจะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอทราบคำแนะนำ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับคนเก่าหน่อยค่ะ The Star ความจริงบางอย่างกำลังจะออกมาและเขาจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาจะกลับมาเป็น King of Cup ให้กับคุณนะคะครั้งนี้ เขาจะกลับมาเปิดเผยความในใจหรือเขาจะกลับมาแสดงความจริงใจให้กับคุณโดยอาจจะ ตัดจบกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในครั้งนี้นะคะ ในปักเนี้ยมันมีโอกาสที่เขาจะกลับมา เขาจะกลับมาแน่นอน และจะกลับมาอาจจะเป็นแสดงความจริงใจและบอกรักกับคุณนะคะ อาจจะขอโอกาส ให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นอยู่ มาดูไพ่ Oracle หน่อยค่ะ ไพ่ Oracle อยากจะ ตัวเขาอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาว ธนูในปักหลังบ้างคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้าง สำหรับคนที่มีประเด็นเนาะ I am so attracted to you เขายังรู้สึกมีความดึงดูด กับคุณอยู่นะคะ ยังไปจากกันไม่ได้ I know I messed up everything I know I messed up everything คือเขารู้ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์กับคุณครั้งนี้มันพังลง คือเขายอมรับผิดเหมือนเขาตอนนี้กำลังสำนึกผิดที่ทำให้ ความรู้สึกดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆ ที่ระหว่างคุณมีกับเขาอะมันพังลง เขาเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างมันพัง ทั้งที่เขาก็แบบรักคุณมากนะคะ และ I am afraid to contact you คือเขากลัว เขามีความรู้สึกกลัวที่จะกลับมาติดต่อกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ ที่เขายังไม่ติดต่อกลับมา เพราะว่าเขากลัว กลัวที่คุณอาจจะปฏิเสธเขาไม่ยอมรับเขาเมื่อคุณแบบ เดินจากมานะคะ คือเขายังไม่มั่นใจที่ว่าเขามาแล้วคุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆชาวราศีธนูบ้างคะ Love yourself first ไพ่แนะนำให้คุณรักตัวเองนะคะ ถ้าอย่างที่บอกค่ะ การกลับมาของเขาอ่ะ เขาไม่ชัดเจน แล้วทำให้คุณต้องตกอยู่ในเงามืด คุณต้องหันมารักตัวเอง ต้องให้ตัวเองได้ออกมาเป็น The Sun คุณต้องกลายเป็น The Sun นะคะ รักตัวเองให้มาก แล้วก็ จะเดินหน้าต่อไปเหมือน The Fool ค่ะ โอเคค่ะ ไปต่อกันที่คนโสดเลยนะคะ คนโสดในปักหลังของเดือนพฤศจิกาจะเป็นอย่างไร จะมีใครเข้ามาไหม คนโสด The World ว้าว The Wheel of Fortune และ Ace of Wands มีแนวโน้มนะคะที่จะมีคนดีๆเข้ามาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ กงล้อแห่งชีวิตหมุนแล้วนะคะ และ The World ออกมายืนยันว่า คนที่โสดเดี๋ยวจะมีคนดีๆเข้ามาขอโอกาสนะคะ อาจจะเป็นคนที่ตรงไทป์ตรงสเปค หรืออาจจะเป็นคนที่คุณรอเลยก็ได้นะคะ ชาวธาตุไฟมาแรงมากเลย King of Swords 5 ดาบและ 10 ไม้เท้า คนที่คุณจะได้พบเจอมีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยก็ได้นะคะ และเขาจะการเข้ามาของเขาจะมีความชัดเจนมาก เขาถ้าเกิดคุณได้เจอเขาแล้วคุณจะรู้สึกว่าเขาจะพยายามทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ 10 ไม้เท้าออกมาก็มีโอกาสเป็นชาวธาตุไฟอีกเหมือนกันนะคะ เขาจะแสดงออกต่อความรู้สึกที่มีกับคุณอย่างชัดเจน คุณจะรู้เลยว่าคนนี้เข้ามาจีบคุณเข้ามาดีนะคะ เป็นโอกาสอันดีสำหรับคนโสดเลยนะคะ ในปักหลังนี้นะคะ ก็สำหรับคำทำนายสำหรับชาวราศีธนูก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ